วิธีเข้ากราบสักการะปู่ศรีสุทโธที่จะเปิดในเร็วๆนี้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่มีผู้คนเดินทางไปมากมายสำหรับเกาะคำชะโนดหรือเกาะลอยน้ำ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนชอบเดินทางไปสักการะบูชากราบไหว้และขอเลขเด็ดดีๆ ซึ่งตอนนี้ได้ปิดสถานที่เกือบสองเดือนแล้ว เนื่องจากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด ล่าสุดเตรียมที่จะเปิดคำชะโนดอีกครั้งในเร็วๆนี้ โดยตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา แต่การบริหารจัดการเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ากราบสักการะปู่ศรีสุทโธและย่าศรีปทุมมา ต้องมีระเบียบและรัดกุมมากขึ้น เพื่อเป็นการป้องกันแพร่กระจายของโควิด โดยเฉพาะบริเวณหน้าศาลปู่ศรีสุทโธคำชะโนดนายธวัชชัยเปิดเผยว่าคาดว่าคำชะโนดจะกลับมาเปิดได้อีกครั้งกลางเดือนมิถุนายนนี้ หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โดยต้องรอระบบการจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งทางหอการค้าจังหวัดอุดรธานีกำลังดำเนินการอยู่ ส่วนการเข้ากราบสักการะปู่ศรีสุทโธยังยึดหลักเกณฑ์เดิม เก้า ข้อคือ หนึ่ง คัดกรองอุณหภูมิล้างมือด้วยเจล สอง พักคอยนั่งเก้าอี้รอเข้าสักการะ สาม เข้าคิวถอดรองเท้าเตรียมตัวเข้าสักการะ สี่ เดินตามพนักงานเป็นแถวตามจำนวนกำหนด ห้ามลูบพญานาคตามสะพาน ห้า วางพานบายสีบนโต๊ะ ยืนไหว้ประกอบพิธี ห้ามกราบ ยืนห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตร หก เดินไปตามที่ต้นมะเดื่อยักษ์ ห้ามโรยแป้งขัดต้นไม้ เจ็ด เดินตามไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ห้ามตักน้ำดื่ม แปด เดินไปตามทางออก เก้า บูชาของที่ระลึกการเดินทางเข้าคำชะโนดได้ครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แบ่งเป็น สาม ชุด ชุดละ ห้าสิบ คน ทิ้งระยะห่างกัน โดยแต่ละจุดที่อยู่ในเกาะคำชะโนดอยู่ไม่เกิน ห้า นาที คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามากราบสักการะปู่ศรีสุทโธหน้าศาลต้องยืนห่างกัน หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร ไม่เกิน ห้า นาที แล้วเลื่อนไปจุดที่สอง ต้นมะเดื่อยักษ์ ไม่เกิน ห้า นาทีจุดที่สาม บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เกิน ห้า นาที พอชุดนี้เสร็จก็จะเป็นชุดต่อไปวนไปแบบนี้ จะไม่มีการเดินสวนกันเข้าออกแบบเก่า ซึ่งแต่ละชุดจะอยู่ภายในเกาะคำชะโนดไม่เกิน สามสิบ นาที ชุดต่อไปก็จะทยอยเข้ามา ส่วนบริเวณต้นมะเดื่อยักษ์ที่ประชาชนชอบไปขอเลขนั้น จากนี้ไปจะไม่สามารถเข้าไปลูบคลำหาเลขได้ เพราะเจ้าหน้าที่จะนำโซ่มากั้น แต่สามารถยืนดูด้วยตาเปล่าได้ และต้องยืนห่างกันตามจุดที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ